สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
ลงบนเว้ย
ใช่มันลงหน้ากูปะเนี่ย
ที่ ลงที่สูงก่อนกู
โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เราตรงไหนวะ
เชี่ยมีเกาะ ไหนอะไม่ไม่เห็นใครเลย
เอ้าหรือว่าไม่มีวะแต่เมื่อกี้เห็นนะสีส้มๆอะ หรือว่าพวกเราวะ
ไอ้บอสป่ะ
ไอ้บ๊อบแยกโดดเหรอ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยระเบิดใครอะ ใครปาระเบิด
ไม่รู้
ผมผมผม เอ้ย ผมมี challenge ใครเจอ เอ็ม ยี่สิบสี่ก่อนผมจะมีของรางวัลให้
กูเจอกูเจอแล้วกูจะลงมาก็ได้เลย
มาเอามาเอามาเอาผมมีของรางวัลให้ผมมีของดีให้
คุณ คุณแปดใช่ปะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับพี่ชาย
คุณแปดกูก็ได้แล้วเนี่ยเพิ่งได้ไปเกียร์
นะพี่ไปไหนก็ไปไป แม่งมีทุกอย่างเลยหมดการตำนานของกู
กูลงมาถึงพื้นปุ๊บกูได้ M M ยี่สิบสี่เลยแล้วเมื่อกี้กูก็เดินไปเดินมากูเจอคุณแปด
มานี่คูณแปดอะน้อง
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก พี่มี เอ็ม ยี่สิบสี่เปล่า
ไม่มี
พี่ก้าว
ไม่มีฮะ
หรือพี่ก้าวจะเอาคูณหกก็ได้นะผมก็บีเหมือนกัน
ไม่เอาคูณแปด
งานงานพี่เอามาเอาคูณแปดเดี๋ยวผมเอาคูณหกเอามานี่
ไม่ต้องเอาไอ้บอสเมื่อกี้มึงไล่กูไปอ่ะ
บอสโยนดิ
พี่ก้าไปเอาคูณหกมาแลกดิ ผมจะยิงพี่ทิวแล้วเนี่ยเย็ดแม่ ไหนวะ
<laughs>
เอาก็มึงก็มึงบอกกับพี่ไปไกลๆเลยมีทุกอย่างเอ้าก็กูมีทุกอย่างไงก็กูมีทุกอย่างให้เธอ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
เอาคูณหกมาแล้ว
แล้ว แล้วเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
เดี๋ยวให้นินจาด้วยอีกอันหนึ่งอะ ให้นินจาด้วยอีกอันหนึ่งอะ
เก็บดิเอาไม่เก็บอ่ะบอส ขอบใจดอสขอบใจมากน้องที่ให้ที่ชาพี่
เฮ้ย เอามานี่แล้ว โอ้ยใจใจคอพี่จะดำขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย <laughs> มันจะยิงปืนใหญ่ล่วงไปแล้ว มัน
ตรงไหน
มันมองนกอยู่อะแถวเนี้ย
Marking target location.
ยิงปืนใหญ่ทิ้งไปเลยได้ปะ
ปืนใหญ่เนี่ย ล่วงมาแล้วมันกำลังมองนกอยู่เมื่อกี้มันกำลังเงยหน้าอยู่
ตายเลยเหรอ
น็อก เฮ้ยชูเพื่อนเราดิ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย โอ้ยเชี่ย ช่วยด้วยพี่ก้าว ไม่เห็นขวาเมื่อกี้ตัวข้างในเจ็บแล้วนะ
เฮ้ยแม่สโมกมาเอาฮิวเว้ยสุดยอดพี่ ไอ้ที่บอสหน้ามึงบอส น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ตรงไหน
นั่นแหละตรงหน้าเราเลย ซ้ำก่อนเลยกูอะเดี๋ยวแม่งเล่นอีกลุกมาเล่นอีก
เออมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยตรงนี้มันน็อกตัวหนึ่งเนี่ย
Spot an enemy.
ยิงดิ เฮ้ยข้างล่างบันไดบันได บันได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  นี้
Spot an enemy.
ข้างล่างสองตัว
เอามีคนยิงอะใครยิงอะ มีคนมาอีกตี้นะ
นั่นน่ะ
วัดเทพมานี่มา
เออเออ
วัดวัดเทพใส่ลงมา
เออเห็นแล้ว กำลังมา
พี่ดิวมันอยู่ข้างล่างนะ
ตั้งตรงไหนวะ
อยู่ในน้ำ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 ข้างล่างอ่ะ
น้ำที่พี่ mark อะดู mark พี่ดิดู mark พี่ดิ
น็อก
น็อกน็อก
ข้างล่างใช่ป่ะบอส
อุ้ยเชี่ย อะไรวะน่ะโอ้ผมโดน red zone ไอสัตว์
ตรง ตรงตรงไหนน็อก ข้างล่างหรือตรงไหน
ในเมืองในเมืองตรงกลางๆไม่ข้างล่างข้างบน
Marking target location.
พี่ก้าวชุบทีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งอยู่วิ่งอยู่
Marking target location.
ให้สึกโดนอะไรไม่โดนกูโดน red zone
ไอ้เชี่ยตัวตีข้างล่างสองคนไปไหนอะ
ไม่รู้แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะมันจะยิงเราอยู่
โดนผมยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ อ่ามันมีเฮ้ยพี่ก้าวข้างหน้าผมเห็นปะข้างหน้าผมเห็นปะนี่เนี่ยเนี่ยมองไปตรงๆเนี่ย
โอ้โหพี่ขวาก็มา บนมองอ่ะ
ใกล้หรือไกลวะ
นี่ข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ย
ถอยมาก่อน
ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
เฮ้ยกูบอกไงดีวะ
อืม
Spot an enemy.
กูก็ไม่รู้มึงจะบอกกูยังไงกูก็
เนี่ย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 
ถอยก่อนถอยออกจากตรงนี้ก่อน
เออเออ ถอยอยู่
Marking target location.
ถอยเอาซ้ายเลยซ้ายซ้ายสุดเลยข้างบนก็มาซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
ตีข้างบนก็มา
ชิดในชิดในชิดใน
ไม่ใช่มันจุดลมพลหรือไงวะตรงเนี้ย
นั่นแหละดิมึงไม่ยิงกันเองวะ ใครมียาน้ำบ้างเลือดผมไม่เต็มอ่ะ
Marking target location.
พี่ทิวอยู่ไหนวะมามาที่ผมมาที่ผมพี่ทิวมาที่ผม
Marking target location. Is down.
พี่เอกด็อกกูว่าแล้ว
ไอ้เชี่ยมันอยู่ในเมืองวะมองไม่เห็นวะ
โยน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 
โดนแล้วโยนแล้วนั่นไงตรงพี่ก้าวอ่ะนี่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 อยู่ในร่องนี้
ตรงนั้นชุบยากนะพี่ก้าวระวังวนหม่องยิงนะเว้ย
เฮ้ยมันเช็คมันเช็คมันเช็คไอ้ทิวมันเช็คมันเช็ค เจ็บเจ็บเจ็บ
เช็คลงไหนวะ
เช็คลงซ้ายหน้ามึงเลยอะตรงไอ้ตรงไอ้แท่นที่มันมีสองอันอะที่เป็นห่อดูห่อห่อสองอันอะ
น็อก ฝากซ้ำหน่อยบอส เอาเฮียบอสเจอคนเหรอ เจ็บแล้วบอสโดนไปสองเม็ด น็อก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 ฝากซ้ำหน่อย
นี่กูซ้ำนี่กูซ้ำแล้ว ขวาก็มาแล้วไอ้ขวาก็จะมารีเฟียที่นี้มัน
บอสมีคนบินมาหามือตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย
Spot an enemy.
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตรงนั้นตรง mark ผมตรง mark ผมมันบินไปทางนั้นแต่ไม่รู้อยู่อยู่ไหนแล้ว
มันตายตีละสองคนตีละสองคนเว้ย
ไปทางซ้ายทางซ้ายมันย่องมาทางซ้าย หน้าผมหน้าผม
Spot an enemy.
เดินติดกันเลยกูเดินติดมึงอยู่เนี่ยไหนอะ
มามาตามอยู่ตามอยู่
ตรง mark ตรง mark
เฮ้ยเจ็บซากซากซากมากนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวตายฮิวยูฮิวยูฮิวยู
ข้างล่าง
เออ
ตายเลยตายเลย
โอ้โหเมื่อกี้นี่ก็มันน็อกแล้วอุตส่าห์อุตส่าห์หยุดยิง
เหลือตีนอก เหลือตีนอกตีนอกมาแล้วระวังตีนอกตีข้างนอกมาแล้วไงที่ที่เราเจอ
เฮ้ยมีใครยิงใครยิงอ่ะ
ยิงจากไหนวะ
น่าแถวเนี้ย ตรงนี้ก็มีข้างในก็มี
Spot an enemy. Marks. Teleport cannon.
ตรงนี้ไม่นินจานะเว้ยเนี่ย
Spot an enemy. Marking target location.
ต้นไม้นี้
Marks. Shadow Warrior Legend card.
มองไม่เห็นว่ะทิวแป๊บนึง
กี่เมตรวะเนี่ย
Marks. Teleport cannon. Spot an enemy.
สามร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเหรอ
ไม่เห็นแล้ววะ
ในเมืองเหมือนมีอีกตี้หนึ่งปะ
ในเมืองเหมือนมีคนยิงนะ
ก็ไอ้ตีสองคนนั้นไงที่เราไอ้ตีสองคนที่เรายิงไม่ตายเอ้ยมันยิงปืนใหญ่มา เอ้ยมาหนีวะหนีวะ ลอยไปเลยลอยหนีไปเลย
หลังหินสีส้มอ่ะ แล้วมีในเมืองในเมือง
คนละตี้กันวะกูว่า
Marking target location.
ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็น
ตรงนี้มีตัว
มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
อะไร
หลายตัวมันกระจายไปหมดเลยวะ ลอยมาแล้วนี่ว่า เจ็บเจ็บกูยิงปืนใหญ่ทิ้งก่อนดีกว่า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งบนหินน็อกหนึ่ง
ยิงปืนใหญ่ทิ้งไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันโดนตี้ข้างหลังซ้อนมันโดนตี้ข้างหลังซ้อน
น็อก ซ้ำให้หน่อย
สวยพี่
โคตร โคตรเจ็บเลยกูยิงไปโคตรเจ็บไอทิวยิงนัดเดียวตายไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวจ้า
ไม่มีสไนป์ ติดสัตว์ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
Marking target location.
หินเดิมหิน เดิม
Marking target location.
ดูอยู่ไม่เห็นเลย
หินนี้หินนี้
มองไม่เห็นว่ะ ต้นไม้ใบ
พี่เอกมา
รอก่อน
หญ้ามันบัง
ร์กอะไรวะ
รอเดี๋ยวมันก็ออกมา
พี่เอกมาร์กคนเหรอ
ต้นไม้ใบหญ้ามันบังอยู่
ต้นไม้วิ่งแล้ว ไอ้เชี่ยแล้วก็สุนกูหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีแม็กเออาร์
ชุบ
เฮ้ยมันชุบเพื่อน
Is down.
อุ้ยเชี่ยพี่พี่เอกชุบผมหน่อยดิ
Is down.
พี่เอกพี่เอก พี่ก้าวมาชุบได้ป่ะข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงอยู่
ผมน็อกสองผมน็อกสอง
น็อกสาม
จะตายแล้วว่ะมาชุบก่อนได้ป่ะโอ้ยกูไม่ทัน
โอ้โห แล้วก็อยู่โคตรไกล
ไม่ทัน
Is eliminated.
อ่าเก็บ เก็บเก็บคูณหก
Please pick up my respawn coin.
กับของแต่งเทพไว้ให้ผมทีดิ
Thanks. Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
เก็บคูณหกไว้ให้หน่อย
คูณหกคูณหกคูณหกไม่มีเลยวะ
ในตัวผมดิ ในศพผมมีผมใช้อยู่นะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ที่เก็บไปแล้วเปล่า
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคโอเคโอเค เออเข้าวงมาชุบก่อนก็ได้มันหมดยังอ่ะ
หมดทิวที่เนี่ยหมด
เออหมดหมดหมด
โอเคโอเคโอเค
ไปชุบข้างหลังพี่ก้าชุบข้างหลังอ่ะ
คือว่าสุนแม่งจะหมดเว้ย
โซ่ส่วนสีอะไร
เดี๋ยวพอสองพอต้องต้องมาเก็บ ไม่ไม่พออยู่น่าจะพอยิงอยู่
ไม่น่าเรา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเยอะด้วย ไอ้เชี่ยออกก่อนทิว
ไปแล้วพี่ไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยเอ็ดเคอะไรวะเนี่ยไอ้สัสกูเกือบตาย
เดี๋ยวมันตาม
Is down.
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูโดนยิงอีก เดินมาเจอเฉยเลย อยู่ตรงหินนะทิว หินนี้ตัวหนึ่ง
Spot an enemy.
ข้างบนที่เหลืออยู่ข้างบนหมดเลย
ผมไปไม่ได้ว่ะพี่
ชุบได้ปะวะไม่มีใครชุบกูเลยวะ ไอ้บอสชุบได้วะ
ผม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 กำลังไปผมกำลังไป
วิ่งฉีกอยู่วิ่งฉีกอยู่ มันอยู่ข้างบนเลยมันไม่ได้วิ่งเข้าหาทิว ขวามือขวามือขวามือ ชุบก่อน
ตายไปได้ไอ้เหี้ยตายปะวะไอ้สัตว์ไม่ตายนะ
กลัวตายบอสไม่ชุบอะ
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
โดนวงตาย
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
เอ้ยผม ก็
Thanks.
มันต้องชุบ เลยเว้ยเมื่อกี้ถ้าชุบทันเพราะว่ามัน
Is down.
ไม่ได้พี่หลอดหลอดแดงผมเหลือแค่ห้าวิปั๊มยาก็ไม่ทันมันต้องออกมาข้างนอกอย่างเดียว
จะหยุด หลอดแดงมึงไม่ลดเลยนะ ไม่ใช่เหรอ
อืมเมื่อกี้มิดเลยเมื่อกี้ผมเหลือ แค่สิบวิเอง
Is down. Is eliminated.
เหรอ
Please pick up my respawn coin.
มันเหลือ สิบวิไม่งั้นผมชุบพี่เลย
Thanks.
คือเมื่อกี้ถ้าวัดแล้วรีบออกมาทันแม่งเอ้ย เอ้ยเราเรากะว่าวัดแล้วออกมาทันไง
Is
เอาละครับจานเบิ้ลกินหลุนหลุนไปแล้วครับ
ยัดแม่มันอยู่บนเรือกูรอดยากแล้วนะกูบอกเลย
มันสองตี้ปะ
สองตี้อยู่บนเรือหมดเลยอยู่บนเรือตี้หนึ่งอยู่ข้างล่างตี้หนึ่งมึงยิงกันไปก่อนนะ
ให้มันยิงกันเองไปก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งยุ่งกับกูนะ
ในบ้านอีกตี้หนึ่งอยู่ในบ้านตี้หนึ่งตรงที่พี่ตาย
กูไปจองบ้านก่อนแล้วไอ้
บ้านที่พี่ตายเมื่อกี้ก็ตัวหนึ่ง
แล้วมึงขึ้นมาทำไมอ่ะ
อ้าวเอาขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหนอะ
อ้าว อยู่บนนี้แหละ
อ๋อขึ้นมาข้างหลัง
ข้ามเหรอ
มันเห็น
ขึ้น
นั่นไง
มันเห็น
มาให้มันยิงนี่ไง
นั่นไง
เออ แม่ อืมยิงใหญ่เลยซ้ายขวาหน้าหลัง
บ้านใจเลยไอ้เหี้ยเอาไว้
นี่ขวายิงด้วยมีขวายิงด้วย
โอ้ขวาอีกตัวหน้าอีกตัว
ยิงกันไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งยุ่งกับกู
เฮ้ยมันยิงกับตีข้างล่างมันระแวงตีล่างด้วย เออระแวงสองทางเอาดิ
เออกดดันไปมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ล็อกล็อกล็อก
สักทีดีไหมนะพวกมึงอะ
มึงยิงตัวขวาได้นะ
สักทีดีไหม
เออแล้วก็ตัวซ้าย
สักทีดีป่ะสักทีดีป่ะมึงอะ
ซ้ายตัวนึง เออเอาดิเอาดิเอาดิ อู้เอาดิเอาดิเอาดิซ้ายตัวหนึ่ง
เอาวะสักทีป่ะพวกมึงอะฮะตัวป่ะ
มันต้อง
ไอ้เหี้ยบังเหี้ยอะไรเนี่ย
มีตัวใกล้ตัวหนึ่งใกล้ใกล้ไกล อู้เจ็บเจ็บสแนปยิงอู้เจ็บสแนปหัวโดนหัว
เจ็บนะเว้ยเหี้ยเข้าหัวสองนัดเลยอะ
แอบแล้วแอบแอบ
มันบินไปช่วยเพื่อนแล้วมันบินไปช่วยเพื่อนแล้ว
ก็บอกแล้วว่าให้แบบพันธมิตรกันเราจะมายิงกันทำไมเราอยู่เรือลำเดียวกัน
มันบินไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
อ่ะมาหากูละ
มาแล้วไม่ไม่
เอ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเองยิงกันเอง
มาหา โดนแจมโดนแจม
พันธมิตร รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหนก็ไทยด้วยกัน
เฮ้ยมันมาแล้วมันจะมาแล้วไอ้บิว
<laughs>
อืมไปสามนัด
ไอ้เหี้ยพี่ดิวโคตรเกรียนเลยสัตว์
เชี่ยมันไม่น็อกได้ไงวะเมื่อกี้สแนปเข้าหัวไปสองนัดปัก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 
หมวกสาม
เก้าเก้าเก้า
อืม
เก้ารู้ป่ะทำไมมันถึงหลุดบ่อย
อะไร
มันอัพไม่เดี๋ยวเวลานะจอจะเป็นทะเลทรายเมื่อกี้พี่หลุดไปออกดูแล้ว
เออ เหรอ
เออมึงก็เอามึง
อะไรนะ
ตอนนับแผ่นใหม่
ตอนตอนห้องรอ เออมันจะเป็นทะเลทรายเลยมึงออกไปดูอะ มันจะเป็นแบบขี้ขี้เรือบินอะขี้ผมเหาะแล้วก็จะมี ตอนเรารอจะยืนอยู่กลางทะเลทราย
มันยิงมึงได้เนี่ยช่องเนี้ยรูเนี้ย
มันไม่ยิงเมื่อกี้ มัน
อืมยิงไม่เป็นนี่ว่าพนุ่ม
อืม
อ๋อมันยิงไม่ได้มันติดขอบเรือ
ยิงลอดรูก็ตายแล้วเมื่อกี้ ติดยิงได้มันนะยิงได้เมื่อกี้ไอทิวมันยืนออกมาข้างบนไม่เต็ม
ไม่ได้มันติดขอบเรือพี่
เนี่ยมันยิงลอดรูมาเนี่ยนะ
เนี่ยของจริง
เออขวาขวา
ขวา
เอาขวาต้นไปแล้วเอ้ยมีอายืนยืนยิงใครยืนยิงใครพนม พนมยิงใครกูเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยอะไรมันต้องชาร์จไอทิวมันต้องกดค้างแป๊บนึง
มันรู้สึกผมหมด กูจะกูสแนปจนหัวร้อนนะเอาดิ
พี่ทิววงมาแล้วนะ
เออกูมีหลุนหลุน ออกมาอีกปะออกมาอีกปะ เจ็บนะเว้ย
ชุบเพื่อนอยู่เพื่อนชุบเพื่อนไง รอแป๊บ หรือมันลงไปข้างล่างแล้ววะ ชุบแล้วชุบแล้ว อ่าตัวชุบไอตัวชุบไม่มีของอะนะหมวกไม่มี
เอาดิเอาดิยิงมาเลย
ไม่มีของไม่มีของ หมดเหลือตีข้างล่างสามตัวขึ้นมาแล้วจ้า
ของเอาของกัน
สามตัวจ้า
รู้สึกจะหมด
กลับเรือกลับเรือ อุ้ยโดนยิง
วงสุดขอบท้ายเรือพอดี
ได้เปรียบดิรอยิงเลยรอยิงเลยอีเกียสามหนึ่ง
มันต้องขึ้นมาพร้อมกันนะถ้าจะเอามึงอะ
อืม
ถ้าขึ้นมาทีละตัวยังไงก็โดน อ้าวอย่างงี้อาเซตนะอย่างงี้ขึ้นช้าอย่างงี้โดนนะได้ยิงฟรีนะ เอาหนึ่ง
สายอีกตัว
ขวาขวาตัวหนึ่งนั่นแหละ เฮ้ย
เอาดิกูสแนปจนมึงปวดหัว
เฮ้ยอุ้มอุ้มอุ้มเพื่อนมัน มันอุ้มเพื่อนไปแล้วหลังต้นไม้ไม่มีระเบิดอ่ะรอบเนี้ยอ๋อมีหลุนๆนี่ว่ะ
เอ้ยเอ๊ะแต่ตรงเนี้ยมันกลางวงพอดีนะพวกมันจะโดนวงบีบตายนะถ้ามันไม่เข้ามา
มันโผล่แล้วทิวน่ะยิงได้น่ะ
แป๊บนึงเราเรา
ยิงได้น่ะ โอ้เจ็บเจ็บเหมือนกัน
ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเราชิวๆเราชิวๆ
นี่เหี้ยมันสามคนนะไม่ขึ้นมาวะ เออเว้ยมันก็เอามันก็จะวัดอ๋อมันวงไปทางนู้นอ๋อ
เชี่ย
ต้องยิงน็อกตัวไงถึงจะลงนะโอ้ยลงแรงตา
ไม่ทันแล้ว
ตาย
ยวงตาย
ไอ้สัส
<laughs>
ทำไมวงมันไม่จบที่กูวะ
เฮียสัน
เชี่ย damage พันเก้า โอ้โหแม่งเอ้ย